สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้จะพาเสี่ยเข้ามาฉีดยายาครับเนี่ยครับเตรียมอุปกรณ์มาเพียบเลยพี่น้องติดตามเลยว่ายาจะตายไหม เนี่ยเยี่ยมจริงๆเลยครับพี่น้อง
ดูยาครับดูยา
นี่ครับเสี่ยเขาเตรียมจะฉีดยายาแล้วครับ
โอ้ย ห่างมาแล้วเครื่อง
เสี่ยสนเฝ้าๆครับ ปาด เป้ไหมเอามาหลายแทะ
ยังวายอ่ะ
จะฉีดท่านนี่นี่
โอ้ย แลนเสร็จเลยแล้ว
เล่นฉีดเลย
คุณเปล่าเนาะ
อืมนี่ครับมา ฉีดยายา แต่ว่าอากาศครึ้มครับจะจะฉีดได้ไหมดอก
จากข้าว มีใจแท้มันดีไหมเดี๋ยวแต่แต่ตรงนี้ติดมันใจดีผมอย่างไหม
นี่ครับ แมนแต่ฝนในอากาศแบบนี้ก็
ติดนะแต่จะตกนะแต่ตกแล้วโอ้ย
ทำงานเย็นดี นี่ก็ซื้อทุเรียนมาครับ
ตกจะวิ่งสีนะติดมันยาใจดีนะ
นี่ครับซื้อทุเรียนมา ว่าจะไม่ปลูกดอกพี่น้องทุเรียนนะแต่ว่าที่มันว่างปลูกอย่างอื่นก็ไม่ได้ก็เลยต้องซื้อมาปลูกครับพี่น้อง ซื้อมาปลูก
บ่ขีดก็ได้
เนี่ยครับยังขาดอีกประมาณยี่สิบต้นนะครับเลยซื้อมา
ว่าถึงสิบ้านเดียวกินนี่
ซื้อมาก็ซื้อไม่แพงหรอกครับนี่ยอดสวยดีครับ ซื้อทุเรียนนี่ต้องไปซื้อกับแปลงเขาเพาะชำครับพี่น้อง มันจะสวย
ไปกันเถอะเขาถอดไปเขาถอดบ่
นี่พี่น้องส่วนผสมครับ ต้องใส่ยาแรงครับ ใส่ตั้งสามร้อยซีซี ตวงสามร้อยซีซีเลยแต่ที่เรานี่จะถึงสามร้อยซีซีไม่ดอก ยาเรือ นี่ครับ ต้องผสม นี่ครับสามร้อยซีซี ใส่เลย แล้วก็ใส่จับใบ จับใบใส่สักร้อยซีซีครับพี่น้อง จับใบนี่ก็ ไฮดรอลิกครับน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนออกจากรถไถครับนี่ สูตรใครไม่เกี่ยวแต่ว่าสูตรนี่ใช้แบบแปลกๆนี่ครับ ใส่จับใบร้อยซีซี จับใบคือน้ำมันไฮดรอลิกแล้วพี่น้องร้อยซีซีเนี่ย ใช้น้ำมันไฮดรอลิก ผสมกับยาฆ่าหญ้า นี่ครับ ใส่รวมกันไปเลยแค่นี้แหละครับพี่น้อง แจ็คตายดีไม่ดีหรอกแต่ว่าจะทำหาดีกว่าทิ้งของ เดี๋ยวค่อยดู นี่ครับที่วัดตวงที่ตวงวัด จบข่าวโอ้ยุงหลาย ดูไปพี่น้องเอ้ยยารกกระรก
เครื่องมานี่ ย่านผม
รกจนช่างกลัวแล้วพี่น้อง นี่ทุเรียนในสวนยางเก่าครับ ปลูกหลายปีแล้วปลูก เจ็ดแปดปีแล้วครับยังไม่ขึ้น นี่ครับไปดูอาการที่มันไม่ขึ้นครับพี่น้อง ไปดูอาการที่มันไม่ขึ้น มันเป็นโรคครับ นี่ครับมันเป็นโรค มันเป็นโรคทั้งต้นเลยครับก็เลยรักษารักษากำลังหายครับ ทุเรียน ทุเรียน แปดปีครับพี่น้องดูว่าแปดปีได้แค่นี้ กำลังรักษาฟืนครับ ลองดูปีปีหน้านี่จะติดลูกไหมแต่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็ติดดอกอยู่ คือดูปีหน้าจะติดลูกไหม นี่ครับต้นปาล์มที่ตัดยาวันก่อนครับ นี่ครับอากาศครึมๆนี่แล้วมันก็สองจิตสองใจนี่แล้วจะกี่ทำงานได้ไหมงานฉีดยายาด้วย เนี่ยพอตัดยาเราก็ปาล์มก็ขึ้นเอาขึ้นเอาครับพี่น้อง เนี่ยพอตัดยาเสร็จก็ปาล์มก็ดีดเลย ลมหลายต้นครับพี่น้องปลูกปาล์มไม่เป็น ปลูกตามเขาบอกก็เลยลมหลายต้น แต่ก็ต้องหาไม้หาหยังมาค้ำอยู่ ปีหน้าก็ได้แท่งแล้วครับนี่ ปีหน้าก็น่าจะได้แท่งแล้วแหละปีหน้าเพราะว่าทลายมันเริ่มออกแล้วครับพี่น้อง แต่บางต้นก็ออก บางต้นก็ออกทลายใหญ่แล้วครับประมาณโลสองโลแล้วบางต้น นะครับไปดูทุเรียนเดี๋ยวจะพาไปดูทุเรียนที่ว่า อยู่ในสวนยางเก่าครับ พร้อมกันกับปลูกพร้อมกันกับไอ้ต้นเมื่อกี้ครับ นี่ครับ เนี่ยมันอยู่ในมันอยู่ในสวนยางเก่าครับอยู่ในสวนยางมันเลยเนี่ยครับอาการของมันเป็นยังไง จะได้ตัดยอดทิ้งอยู่ครับพี่น้องเนี่ย เป็นโรค เป็นโรคกำลังฟื้นกำลังรักษาฟื้นนี่ครับดูเป็นโรค นี่ทาด้วยน้ำมันเครื่องเลยครับน้ำมันเครื่องผสม กับฟอสดีทิว ผสมตัวยาสองสามตัวยาฆ่าแมลงด้วย ก็ฟื้นอยู่ครับพี่น้อง ได้เข่งหนึ่งอยู่ปีที่แล้ว นะครับโคนกระดกจะฉีดยายานี่เลยครับ หายแล้วครับ หายเรียบร้อยแล้ว ก็เลยพี่น้องก็ยางามจน ใส่ปุ๋ยไปเนี่ยดูอะไร ต้องฉีดแล้วพี่น้องอย่างามปัน จะเน้นฉีดยายาก็จะได้ มาแต่ง กาแฟอีกกาแฟก็ต้องแต่งแหนงอีกนี่ครับ แบบนี้ก็ต้องเอาออก นี่ครับต้องเอาออกอย่างนี้ครับต้องมาแต่งแหนงอีก ได้ยุดลงพี่น้อง ต้องแต่งแหนงแต่งอะไรอีก งานงานล้นครับงานล้น นี่ครับ ต้องแต่งอย่างนี้แหละ ต้องแต่งอย่างนี้พี่น้อง นะครับเดี๋ยวพาไปดูทายาเมื่อวานนี่ พาไปดูทายาเมื่อวาน ทาน้ำมันเครื่อง ว่าแห้งไหม โอ้เยิ้มอยู่เด่นนี่ ยังไม่แห้งเลยนี่ทาน้ำมันเครื่องเมื่อวาน ทาเมื่อวาน นะครับทาน้ำมันเครื่อง นี่ครับแตกทาอยู่ นี่ยังสดๆอยู่เลย ครับต้น ต้นได้สามเข่งครับต้นนี้ มาป่วยก็เลยรีบทาน้ำมันเครื่องแต่ว่ายอดเริ่มมาแล้วครับ จะจะรอดไม่รอดต้องคอยดูก่อนพี่น้อง นี่ครับยารก ยากำลังพอฉีดเลย ต้นนี้และป่วย ป่วยกันนานรักษาจนฟื้นแล้วครับนี่ฟื้นแล้วแหละ เนี่ยเป็นรอบโคนเลย นี่ครับ ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้ว ดูต้นนะฟื้นแล้ว ดูครับ กำลังแตกยอดออก เชือกยังไม่ได้ตัดเลย ไม่รีบครับเชือก รีบฉีดยายาก่อนจะได้ใส่ปุ๋ย นะครับกาแฟกาแฟกับทุเรียนก็อยู่ด้วยกันได้พี่น้อง กาแฟกับทุเรียนอยู่ด้วยกันได้ครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ต้นนี้ที่ตายแล้ว เรียบร้อยครับ ตายเรียบร้อยต้นใหญ่ถ้าเป็นรอบโคนเรายังไงก็ตายครับพี่น้อง ตายก็ไม่สนใจเอาปาล์มมาปลูกใส่โคนมาเลย ปลูกปาล์มใส่เลยครับ ปลูกปาล์มใส่โคนมันเลยเป็นจังได กล้าตายกูกล้ากล้าตายก็กล้าปลูกใหม่แล้ววะ นี่ตอนนี้ตายแล้วครับรักษาไม่ฟื้นแล้วครับมันเป็นรอบโคนเลย เป็นรอบต้น ทำทุเรียนไม่ว่าน้อยว่าใหญ่ตายแต่จะตายก็ตายง่ายๆครับแต่นี่ก็ สู้มาได้ห้าปีครับพี่น้อง สู้มาได้ห้าปี นี่ครับสู้ได้ห้าปีเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยจุดสุดท้าย จุดสุดท้ายพอมันรอบตรงนี้เสร็จก็จบเลยครับ เป็นรอบโคนเนี่ยครับครั้งแรกที่รักษา รักษาเมื่อปีหกศูนย์ นี่ครับรักษาปีหกศูนย์หายแล้ว พอหายแล้วก็มันลามเรื่อยๆครับลามมาเรื่อยๆลามมาเรื่อยๆนี่ครับนี่ก็ ปีหกสามช่วงนี้ปีหกสามครับ หายสองปีเราเป็นปีหกสาม แล้วต้นสุดท้ายปีหกแปดเรียบร้อยครับพี่น้อง ต้นนี้ได้เป็นตันนะครับ แต่มันตายแล้วก็ ไม่ปลูกเราต้องดินมันไม่ดี สงสัยใช่หรอดินดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่าสงสัยว่าดินน่าจะไม่ดีก็เลยเอาปาล์มมาปลูกแทนเลยครับปลูกกับโคนมันเลย นี่ครับพี่น้องทำสวนนี่มันก็ ยากนิดนึง ถ้าเข้าใจมันก็ง่ายถ้าไม่เข้าใจมันก็ยาก นะครับดีนะไม่ตัดไม่ตัดกาแฟทิ้งเนี่ยยังเอาไว้กาแฟไว้อยู่ ถ้าตัดทิ้งก็เรียบร้อยครับกาแฟดกด้วย เพราะสุดท้ายทุเรียนไปก่อน ทุเรียนไปก่อนกาแฟ กาแฟนี่ทนครับทนทนแรงด้วย เนี่ยปลูกปลูกไว้เพื่อแล้วครับทุเรียน นี่ครับมาดูทุเรียนต้นนี้ครับ เนี่ยทุเรียนตัวนี้ก็เป็นคือกันครับนี่ แต่ตัวนี้หายแล้วครับนี่ นี่ครับมันเป็นเชื้อราแบบนี้เลยพี่น้อง เป็นเชื้อราแบบนี้เลย เนี่ยเป็นเป็นแบบนี้เลยครับเชื้อราแต่มันก็หายแล้วครับนี่ ถ้า ถ้าน้ำมันเครื่อง
ส่วนกำลังมาก
นี่ครับหายแล้วครับ
ตายเลยว่ะ นั่น เจอมันอีกมาแล้ว
ครับเนี่ยครับยายาที่จะฉีดนะครับพี่น้องนี่ นี่ปาล์มครับปาล์มปลูกแทน ทุเรียนครับนี่ครับต้นทุเรียนตาย ตายครับต้นใหญ่แล้ว ตายก็เลยปลูกปาล์มใส่แทนเป็นยังไงบัดนี้
มือกับอะไร มือกับ ใส่ที่นึงแลนหาสมที่นึงหาแลนหาหาแนวก็จะได้เจ็ด
นี่ครับ มือครัวครับมือครัวมาช่วยฉีดยาวันนี้ ครับคลิปนี้ขอปิดคลิปแค่นี้พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ